ทำตาทำจมูกพร้อมกันไปเลย หรือว่าแยกกันทำแบบไหนดีกว่ากันนะ ใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะทำตาและจมูกพร้อมกันไปเลยดี หรือว่าแยกทำวันนี้เรามีคำตอบมาให้ค่ะ ข้อดีของการทำศัลยกรรมตาและจมูกพร้อมกันคืออะไร ต้องเล่าแบบนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าเราทำศัลยกรรมตาก่อน ก็จะต้องมีเรื่องของระยะเวลาในการพักฟื้นนะคะ อาจจะเป็นเดือนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ถึงจะทำจมูกต่อได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยหลายๆ คนก็เลยไม่สะดวกที่จะรอนานขนาดนั้นค่ะ ก็เลยแนะนำว่าให้ทำไปพร้อมกันค่ะ และอีกหนึ่งข้อดีเลยนะคะ จะช่วยทำให้คนไข้ประหยัดไปได้มากค่ะ ทั้งในเรื่องของระยะเวลาในการพักฟื้นนะคะ แล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ เพราะว่าในการทำศัลยกรรมตาและจมูกไปพร้อมๆกันเนี่ยนะคะ จะช่วยทำให้คนไข้ประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนของวิสัญญีแพทย์ค่ะ แล้วก็ประหยัดค่ายาลงอีกด้วยค่ะ ถ้าต้องศัลยกรรมตาและจมูกแยกกัน ควรที่จะต้องทำอย่างไหนก่อนดี เพื่อให้เห็นผลลัพธ์ที่ดีกว่ากันค่ะ ถ้าต้องทำแยกนะคะ แนะนำว่าให้ทำที่ตาก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดไปทำที่จมูกก่อนเนี่ย อาการบวมนะคะ ก็จะขึ้นมาถึงบริเวณตรงตา ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นอุปสรรคต่อการวิเคราะห์ แล้วก็การผ่าตัดของแพทย์ได้ ก็เลยแนะนำว่าให้ทำตาก่อนค่ะ ข้อควรระวังในกรณีที่จะต้องทำศัลยกรรมตาและจมูกแยกกัน มีอะไรบ้างค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็จะมีความแตกต่างกันออกไปค่ะ ตามสไตล์ของคุณหมอแต่ละท่าน เพราะว่าคุณหมอแต่ละท่านเองนะคะ ก็จะมีมาตรฐานความงามที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ดังนั้นนะคะ คนไข้ก็ควรที่จะพิจารณาข้อนี้นะคะ ก่อนได้รับการผ่าตัดทุกครั้งค่ะ ในกรณีรับการผ่าตัดในโรงพยาบาลเดียวกันและวันเดียวกัน ตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ แต่ถ้าคนไข้นะคะมี plan ที่จะทำอีกรายการหนึ่งในครั้งถัดไปนะคะ ตรงนี้แนะนำว่าจำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่จะต้องพักฟื้นให้อาการบวมต่างๆนั้นหายดีก่อนนะคะ แล้วจึงค่อยทำรายการถัดไปได้ค่ะ ถ้าทำศัลยกรรมจมูกนะคะ จะส่งผลต่อรูปทรงของตาหรือไม่ ในการทำจมูกเนี่ยนะคะ จะต้องบอกว่าถ้าแพทย์เนี่ยนะคะ เขาได้มีการใส่ซิลิโคนสูงขึ้นไปถึงช่วงระหว่างคิ้วนะคะ ก็จะทำให้ผิวหนังช่วงบริเวณของหัวตา ถูกยกถูกดึงขึ้นไปด้วยนั่นเองค่ะ แต่โดยส่วนมากนะคะ คุณหมอเนี่ยก็จะไม่ค่อยใส่ซิลิโคนขึ้นไปสูงถึงช่วงบริเวณนั้นค่ะ แล้วก็บางทีนะคะ อาการบวมเนี่ยก็อาจจะทำให้ดูเหมือนว่าผิวหนังบริเวณนั้นถูกยกถูกดึงขึ้นไปค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่อาการบวมหายไปแล้ว ผิวหนังช่วงนั้นก็จะกลับมาเป็นปกติค่ะ สรุปแล้วทำศัลยกรรมตาพร้อมกับจมูกไปเลยดีไหม จริงๆ แล้วนะคะเราสามารถทำศัลยกรรมทั้งสองอย่างนี้ พร้อมกันหรือว่าแยกกันก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเราเจอคุณหมอที่ใช่ แล้วเราก็ชื่นชอบในสไตล์ของคุณหมอท่านนั้นๆแล้ว บวกกับนะคะเราได้พิจารณาถึงการประหยัดเวลาในการพักฟื้นนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายอีกด้วย แนะนำว่าถ้าทำพร้อมกันเลย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีค่ะ และนี่ก็คือเกร็ดเล็กน้อยที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้กับ Beauty IQ ค่ะ